นายปาดาพัฒนาพงศ์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอลานสักพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษชุดอสอำเภอลานสักร่วมกับชปสสภ.ลานสักร่วมหนุ่มขายยาบ้าในตำบลน้ำรอบคือนายกบอายุ สี่สิบสอง ปีพร้อมกับยาบ้าจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เม็ดอาวุธปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอกพร้อมกับกระสุนต่อมาขยายผลจับกุมนายหนึ่งอายุ สามสิบหก ปีพร้อมกับยาบ้า สี่พันหกร้อย เม็ดอาวุธปืนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนอีกเจ็ดนัดและจากการสอบสวนต่อเนื่องกันเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพร้อมกับตำรวจเร่งขยายผลต่อไปยังบ้านหลังหนึ่งในตำบลประดู่ยืนอำเภอลานสักเข้าตรวจค้นบ้านนายหัวอายุ ห้าสิบหก ปีพบอาวุธปืนหนึ่งกระบอกเจอสารเสพติดแต่ไม่พบยาเสพติดและไปบ้านนายเบนซ์อายุ ยี่สิบหก ปีพบเจอยาบ้าจำนวน หก เม็ดสารภาพรับยามาจากนายโต้งอายุ สี่สิบสี่ ปีเจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจค้นบ้านนายโต้งไปเจอยาบ้าซุกซ่อนอยู่ สิบสาม เม็ดพร้อมกับอาวุธปืนที่ยังไม่ได้ประกอบหนึ่งกระบอกเจ้าหน้าที่จึงได้ส่งตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมกับของกลางส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย สำเนาทองศรีรายงาน ชาวบ้านกุดว่าและหมู่บ้านใกล้เคียงรวมตัวกันจัดแข่งบั้งไฟตะไลไม้ไผ่โหมโรงก่อนพิธีเปิดงานประเพณีวัฒนธรรมผู้ไทยบุญบั้งไฟตะไลล้านหนึ่งเดียวในโลกซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ที่บริเวณลานจุดบั้งไฟตะไลล้านบ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยการนำวัสดุจากธรรมชาติมีการคัดสรรไม้ไผ่ที่มีความคงทนแข็งแรงมีเนื้อไม้ที่หนาสามารถทนต่อความร้อนจากการเผาไหม้ของดินประสิวหรือดินปืนที่นำมาใส่ในการผลิตบั้งไฟตะไลไม้ไผ่เป็นต้นแบบของการผลิตบั้งไฟตะไลล้านจนทำให้ชื่อเสียงของงานประเพณีวัฒนธรรมผู้ไทยบั้งไฟตะไลล้านที่มีอยู่หนึ่งเดียวในโลกทำให้บ้านกุดว่าดังไปทั่วโลกนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างอยากมาสัมผัสบรรยากาศงานประเพณีดังกล่าวในช่วงก่อนฤดูฝนเพื่อบูชาพญาแถนตามความเชื่อของคนอีสาน ทางด้านนายทัศพลบุญศรีชาวบ้านตำบลกุดว่ากล่าวว่าตนเองเติบโตที่นี่โดยกำเนิดได้เห็นและสัมผัสกรรมวิธีการทำบั้งไฟตะไลไม้ไผ่โดยวันนี้มีการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณฐานจุดบั้งไฟตะไลล้านเป็นการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเพื่อการจัดงานมีความราบรื่นไม่เกิดอุบัติเหตุในระหว่างการจุดบั้งไฟพร้อมกับมีการแข่งขันบั้งไฟที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นที่ได้คิดค้นวิธีการทำตะไลจนต่อยอดพัฒนาเป็นบั้งไฟตะไลล้านตะไลสิบล้านในปัจจุบันซึ่งภายในงานสร้างความสนุกสนานความสามัคคีชุมชนมีการรวมตัวกันของแต่ละชุมชนทำบั้งไฟขึ้นมาเพื่อการขอฝนบอกกล่าวพญาแถนตามความเชื่อของคนอีสาน ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายการ นายสาวิตอภิชัยวิสรุตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีอัฐมีบูชาจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดพระบรมธาตุตำบลทุ่งยางอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นการจัดงานครั้งที่ หกสิบเก้า ตามโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยมีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับวัดพระบรมธาตุอบจ.อุตรดิตถ์ททท.สำนักงานแพร่อุตรดิตถ์เทศบาลตำบลทุ่งยางและส่วนราชการหน่วยงานทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกันเป็นเจ้าภาพโดยมีกำหนดจัดงานระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้ ซึ่งวันอัฐมีบูชา สามสิบ พฤษภาคมเป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระจำลองขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งไฮไลท์ของงานวันที่ สามสิบ พฤษภาคมซึ่งเป็นงานวันสุดท้าย จะมีพิธีทำบุญตักบาตรการถวายสลากภัตลานวัฒนธรรมตลาดวิถีชุมชนคนทุ่งยางชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมมีขบวนแห่เครื่องสักการะขบวนน้ำสรงพระราชทานและเทิดพระเกียรติในหลวงขบวนผ้าห่มพระบรมธาตุประดับพระนามาภิไธยสอทอและขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมของเก้าอำเภอมีพิธีสรงน้ำและผ้าห่มพระราชทานการแสดงแสงสีเสียงประกอบพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระจำลองขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และร่วมกันวางดอกบัวถวายเป็นพุทธบูชาร่วมกัน นาคาคารดำรายงาน นายเกียรติศักดิ์พระวรผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นายอุทัยพิมพ์ไกรรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน นายรังสรรค์บุรณธนังผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดเชียงใหม่ นางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และนายธนกรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันมอบถังกักเก็บน้ำขนาดปริมาตร หนึ่งพัน ลิตรพร้อมกับอุปกรณ์ให้แก่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำจากภัยแล้งให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อมีน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคและประกอบอาชีพในช่วงฤดูแล้ง ภายใต้โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยจะมีการส่งมอบถังน้ำระบบรางดินน้ำไปยังศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงพร้อมทั้งมอบต้นกาแฟอาราบิก้าจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จำนวน สามพันหกร้อย ต้น ตามแนวทางการปลูกป่าสร้างรายได้แก่ชุมชนและส่งเสริมการจัดทำฝายแกนดินซีเมนต์แก่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนทั้ง สิบแปด แห่งซึ่งได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ด้วย พงวินศักดิ์อัศวินรายงาน